สวัสดีค่ะพี่น้องประชาชนและสื่อมวลชนทุกท่าน ดิฉันแพทย์หญิงสุมณีวชรศิลป์ผู้อำนวยการสำนักสื่อสารความเสี่ยงและพัฒนาพฤติกรรมสุขภาพกรมควบคุมโรค วันนี้ทำหน้าที่รับเป็นพิธีกร จากกรณีที่มีข่าวพบผู้ป่วยโรคฝีดาษวานรที่จังหวัดภูเก็ต ท่านอธิบดีกรมควบคุมโรคนายแพทย์โอภาสการกวินพงศ์จะมาให้รายละเอียดข้อมูลพร้อมอัปเดตสถานการณ์โรคฝีดาษวานรทั้งในประเทศและต่างประเทศให้กับพี่น้องสื่อมวลชนและประชาชนได้รับทราบ ขอเรียนเชิญท่านอธิบดีค่ะ
ครับขอบคุณครับขอบคุณท่านผู้อำนวยการสำนักสื่อสารความเสี่ยงกรมควบคุมโรคนะครับท่านผอ.สุมณีนะครับแล้วก็สวัสดี พี่น้องสื่อมวลชนนะครับและพี่น้องประชาชนที่กำลังฟังอยู่ใน Facebook Live นะครับ วันนี้ขออนุญาตได้รับมอบหมายจากท่านปลัดกระทรวงสาธารณสุขให้มาแถลงข่าวให้กับพี่น้องประชาชนได้ทราบรายละเอียดข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับ สถานการณ์โรคฝีดาษลิงหรือฝีดาษวานร หรือที่ตามศัพท์ภาษาอังกฤษก็เรียก Monkeypox นะครับ ซึ่งทางกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขได้รายงานแถลงข่าวเบื้องต้นไปเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ ในภาพรวมก็ขออนุญาตนำเรียนว่า ในเรื่องของ โรคฝีดาษลิงนะครับมีประกาศ กระทรวงสาธารณสุข โดยท่านรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข ประกาศให้โรคฝีดาษลิงหรือฝีดาษวานรหรือ Monkeypox นะครับเป็นโรค ติดต่อที่ต้องเฝ้าระวัง ลำดับที่56โดยกำหนด อาการที่สำคัญคือไข้ปวดศีรษะต่อมน้ำเหลืองบวมโตเจ็บคอมีตุ่มหรือตุ่มที่ผิวหนังลักษณะเป็นตุ่มน้ำหรือตุ่มหนองนะครับเกิดขึ้นที่ศีรษะลำตัว อวัยวะเพศและทวารหนักแขนขาบางตุ่มอาจจะขึ้นที่ฝ่ามือฝ่าเท้าได้ เมื่อมีการประกาศเป็นโรคติดต่อที่ต้องเฝ้าระวังแล้ว ตามมาตรการและการดำเนินงานก็คือ คณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัด และคณะกรรมการโรคติดต่อกรุงเทพมหานคร รวมถึงเจ้าพนักงานควบคุมโรค จะต้องมีการจัดทำแผนปฏิบัติการนะครับในโรคติดต่อที่ต้องเฝ้าระวัง และก็มีการรายงานสถานการณ์ โรค หรือเหตุที่สงสัยที่อาจจะเกิดการระบาดขึ้นนะครับต่ออธิบดี รวมทั้งรวบรวมหรือเรียกข้อมูลจากบุคคลมาให้ข้อเท็จจริงหรือจัดส่งข้อมูลมาเพื่อประกอบพิจารณาอันนี้ก็เป็นหน้าที่ของคณะกรรมการ โรคติดต่อจังหวัดที่จะต้อง ดำเนินการร่วมกับเจ้าพนักงานควบคุมโรคในพื้นที่นะครับ ทางจังหวัด ภูเก็ตนะครับ ก็ได้มีการ ค้นหาผู้ป่วยและมีการเฝ้าระวังนะครับก็ได้รับรายงาน จากโรงพยาบาลแห่งหนึ่ง ในจังหวัดภูเก็ต นะครับว่าพบ ผู้ชาย ชาวต่างชาติชาวไนจีเรียนะครับอายุประมาณ27ปี มีอาการต้องสงสัยเข้าได้กับ โรคฝีดาษลิงหรือฝีดาษวานรนะครับเนื่องจากมีตุ่มขึ้น ที่ใบหน้าลำตัวแขนขารวมทั้งอวัยวะเพศด้วย ก็ได้มีการส่ง หนอง ส่งสิ่งส่งตรวจต่างๆไปตรวจ นะครับที่ โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ ก็พบว่ามีผลบวกต่อโรคฝีดาษลิงนะครับในขั้นตอนเวลาเราเจอโรคอุบัติใหม่ ที่เป็นรายแรกๆของประเทศไทยนะครับผมเข้าใจว่าพี่น้องสื่อมวลชนพี่น้องประชาชนจำได้ ช่วงสมัยที่เราเจอ โรคโควิด -19 เวลาเราตรวจแลบคนแรกๆเนี่ยเราก็จะมีแลบ อันที่1กับแลบอันที่2เพื่อยืนยันกันนะครับหลังจากที่มีการรายงานผลเบื้องต้นของโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ ก็มีการส่งสิ่งส่งตรวจไปตรวจเพิ่มเติม อีกแลบหนึ่งนะครับก็คือห้องแลบหรือห้องปฏิบัติการของ กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์นะครับ ซึ่งก็ได้ยืนยันตรงกันนะครับเมื่อวันที่19กรกฎาคมที่ผ่านมา โดยขั้นตอนต่อไปก็คือจะต้องมีการรวบรวมข้อมูลของผู้ป่วยรายนี้ นะครับเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นข้อมูลทางคลินิก ข้อมูลทางระบาดวิทยา แล้วก็เสนอต่อคณะกรรมการวิชาการ ในพรบโรคติดต่อนะครับเพื่อยืนยัน นะครับซึ่งคณะกรรมการวิชาการในคณะกรรมการโรคติดต่อ ก็ได้ประกาศยืนยันไป เมื่อวานตอนเย็นก็คือวันที่ 21 กรกฎาคมที่ผ่านมานะครับเมื่อคณะกรรมการวิชาการประกาศ ประชุมและมีการยืนยัน ก็ได้มีการแถลงข่าวโดยกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขทันทีนะครับวันนี้ผมก็มาแถลงข่าวเพิ่มเติมนะครับเพื่ออธิบายความชัดเจนให้กับพี่น้องประชาชนและพี่น้องสื่อมวลชน ได้รับทราบ ก็คงเรียนว่าในขบวนการ การยืนยันผู้ป่วยรายแรกเนี่ยจะมีขั้นตอนที่สำคัญ อยู่หลายประการ แต่อย่างไรก็ตามครับในขั้นตอนของการสอบสวนควบคุมโรค เราคงไม่รอยืนยันแล้วค่อยไปสอบสวนนะครับขั้นตอนในรายที่สงสัยจะต้องมีการ ยืนยันสอบสวนควบคุมโรคทันทีอย่างกรณีรายนี้เช่นเดียวกันนะครับ ถ้าท่านจำได้เราก็ต้องไปหาผู้ป่วยสัมผัสเสี่ยงสูง ไปทำ Active Case Finding นะครับ เราก็พบว่า พบผู้สัมผัสเสี่ยงสูง2รายนะครับเป็นเพื่อนของผู้ป่วยรายนี้เขายังไม่มีอาการป่วยนะครับแต่เราก็ได้ส่งสิ่งส่งตรวจไปตรวจทางบริการก็ไม่พบโรคฝีดาษดานอนหรือฝีดาษลิง แม้โดยมาตรการเขาก็ต้องสังเกตอาการ หรือกักตัวแล้วแต่กรณี อีก21วัน จากนั้นก็ได้มีการไปค้นหาผู้ป่วยเพิ่มเติมนะครับที่เรียกว่า Active Case Finding ในจุดที่เป็นจุดเสี่ยง อย่างเช่นสถานบันเทิง 2 แห่งที่ผู้ป่วยเคยไปใช้บริการนะครับ ก็พบ 6 รายนะครับ มีอาการ ใกล้เคียง ก็คือมีไข้เจ็บคอ ก็มีการส่งตรวจท้องบริการเช่นเดียวกัน อีก 4 รายนะครับ ก็ไม่พบ การติดเชื้อฝีดาษวานร ก็ให้สังเกตอาการหรือกักตัวแล้วแต่กรณีอีก 21 วัน อันนี้เป็นมาตรการที่ทางเจ้าพนักงานควบคุมโรค ของจังหวัดภูเก็ตและคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดภูเก็ตเป็นผู้ดำเนินการนะครับ จากนั้นก็ต้องมีการเฝ้าระวังสังเกตอาการอย่างต่อเนื่อง อีก 21 วัน ขอรูปตรงหน้าจอด้วยนะครับ ทีมสอบสวนโรคนะครับ นอกจากมีการค้นหาผู้ป่วยเชิงรุก แล้วก็ ให้ความรู้ประชาชน อีกอันหนึ่งก็คือได้เข้าไปสอบสวนที่ห้องพักผู้ป่วยนะครับ รวมทั้งกำจัดเชื้อสิ่งส่งตัวต่างๆ อย่างที่เห็นในรูปนะครับ เดี๋ยวตรงรายละเอียดทางคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดภูเก็ต จะมีการแถลงในรายละเอียด ให้กับพี่น้องประชาชนได้ทราบอีกครั้งหนึ่ง เข้าใจว่าจะเป็นเวลา 11 โมงนะครับ เดี๋ยวคงติดตามรายละเอียดตรงนั้นอีกครั้งหนึ่ง แต่ก็เบื้องต้นครับ ก็มีการยืนยัน ว่าเราพบผู้ป่วยโรคฝีดาษลิง หรือฝีดาษวานร เป็นรายแรกของประเทศไทยที่รับการยืนยัน นะครับ ก็เป็นไปตามระบบการเฝ้าระวังโรคของประเทศไทย และเราก็ได้รายงาน ผู้ป่วยรายนี้ให้กับองค์การอนามัยโลกได้รับทราบทันทีตามระบบ กฎอนามัยระหว่างประเทศหรือ International Health Regulation 2005 นะครับ ถ้าจำกันได้นะครับ องค์การอนามัยโลกได้มีการประชุม คณะผู้เชี่ยวชาญไปครั้งหนึ่งเมื่อวันที่ 25 มิถุนายนนะครับ เพื่อดูว่าจะประกาศเป็นภาวะฉุกเฉินทางสาธารณสุขระดับโลกหรือเปล่า ที่เรียกว่า Public Health Emergency with International Concern ในเบื้องต้นยังไม่ได้มีการประกาศ และขณะนี้เขาจะว่ายังมีการประชุมอยู่ที่องค์การอนามัยโลกนะครับ ก็ขออนุญาตนำเรียนว่าเวลาจะประกาศเป็นภาวะฉุกเฉินทางสาธารณสุของค์การอนามัยโลกก็จะมีเกณฑ์อยู่ หลายประการเป็นหลักการนะครับ อย่างเช่นโรคนั้นจะต้องเป็นโรคที่มีความรุนแรงสูง มีการแพร่ระบาดได้ง่าย และอาจจะต้องจำเป็นในการจำกัดการเดินทางของประชาชน หรือของ ผู้คน นะครับ ก็ถ้าดูตามนี้โรคฝีดาษวานรตามข้อมูลที่เรามีจนขณะนี้ก็พบว่าความรุนแรงไม่ได้มากนัก การติดต่อก็ไม่ได้รวดเร็วมาก ผมแค่ยกตัวอย่างให้ดูนะครับ ในกราฟก็จะเห็นนะครับว่าจำนวนผู้ติดเชื้อ ตั้งแต่มีการพบผู้ป่วยมาหลายเดือน ขณะนี้ผู้ป่วยที่เพิ่มขึ้นก็จะเป็นหลักหมื่นนะครับ แต่การกระจายตัวของมันก็จะค่อนข้างเยอะในหลายประเทศทั่วโลกขณะนี้ก็มากกว่า 60 กว่าประเทศแล้ว อย่างนี้เป็นต้นนะครับ ถ้าเทียบกับโรคโควิด -19 ถ้าจำกันได้นะครับโควิด -19 นี่แค่เวลาไม่กี่เดือน เราพบผู้ติดเชื้อเป็นจำนวนหลักล้านคนนะครับ แต่ของฝีดาษวานรเนี่ยตั้งแต่มีผู้ป่วยยืนยันเมื่อ 7 พฤษภา ที่ผ่านมา เราพบผู้ป่วยทั้งหมด 1,608 รายนะครับใน 66 ประเทศ นั้นถึงแม้ว่าจะมีผู้ป่วยเพิ่มขึ้นแต่อัตราเพิ่มขึ้นก็ไม่ได้รวดเร็วมากนักนะครับ ในข้อมูลรายละเอียด นะครับ ก็จะพบหลักๆมากๆอยู่ที่ทวีปยุโรปและทวีปอเมริกา รวมทั้งทวีปเอเชียของเราก็มีรายงานแล้ว นะครับก็คือที่ประเทศสิงคโปร์ ไต้หวัน นะครับและก็ประเทศอินเดียอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ประเทศที่มีผู้ติดเชื้อมากที่สุดก็คือประเทศสเปนนะครับผู้ป่วยทั้งหมด 2,000 กว่าราย 2,835 รายเยอรมนี 1,859 รายแล้วก็สหรัฐอเมริกา 1,813 รายแล้วก็อังกฤษ 1,778 รายนะครับ ก็ส่วนใหญ่ก็ยังอยู่ในแถบยุโรปนะครับ ใน รายละเอียด ข้อมูลทางระบาดวิทยาส่วนใหญ่ผู้ติดเชื้อเนี่ยจะเป็นผู้ชาย นะครับก็มีข้อสันนิษฐานว่าอาจจะเกี่ยวข้องกับการ สัมผัสใกล้ชิดระหว่างผู้ป่วย นะครับโดยเฉพาะ ตุ่มฝีหนองนี่จะเป็น สิ่งที่มีพบเชื้อไวรัสเป็นจำนวนมากนะครับโดยทั่วไปการติดต่อทางเดินหายใจไม่ใช่ลักษณะเด่นของโรคนี้ส่วนใหญ่จะติดจาก ลักษณะการสัมผัสใกล้ชิดนะครับ อันนี้ผมขออนุญาตยกประเด็นที่น่าสนใจของหลายประเทศนะครับ อย่างของอินเดียนะครับก็พบรายแรกเมื่อ 14 กรกฎาคมนะครับเป็นผู้ชายมีประวัติเดินทางมาจากต่างประเทศ สิงคโปร์ก็รายงานผู้ป่วยยืนยันอีก2รายเพิ่มเติมนะครับที่ไม่มีประวัติเชื่อมโยงนะครับก็จะคล้ายกันนะครับส่วนใหญ่เป็นผู้ชายแล้วก็จะมีตุ่มนะครับตามร่างกายรวมของสิงคโปร์นี่ก็จะมีที่อวัยวะเพศด้วยนะครับองค์การอนามัยโลกขณะนี้ยังประชุมกันอยู่นะครับก็คงติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดต่อไปนะครับ ประเด็นที่สำคัญและก็ข้อแนะนำล่าสุดขององค์การอนามัยโลกนะครับก็ขอให้มี การตัดสินใจเกี่ยวกับการรวมกลุ่มในการประเมินความเสี่ยงนะครับในการวางแผนจัดการ ในการรวมกลุ่มที่มีความเสี่ยงสูงก็อาจจะต้องประเมินความเสี่ยงและวางแผนการจัดการให้ดีนะครับสำหรับประเทศไทยเรา เบื้องต้นนะครับทางคณะกรรมการวิชาการในคณะกรรมการโรคติดต่อแห่งชาติก็ให้มีการแจ้งเตือนพี่น้องประชาชนนะครับโดยเฉพาะ ผู้ที่สงสัยมีอาการเสี่ยงก็ให้พบแพทย์เพื่อ ตรวจวินิจฉัยนะครับ อันที่2สถานพยาบาลหลายแห่งนะครับก็ขอให้รวบรวมข้อมูลผู้ป่วย โดยเฉพาะข้อมูลทางคลินิกนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้สงสัยหรือผู้ป่วยยืนยันเพื่อส่งให้องค์การอนามัยโลกรวบรวมข้อมูลซึ่งจะเป็นข้อมูลสำคัญที่จะออก คำแนะนำหรือมาตรการในการดำเนินการต่อไปนะครับ ขออนุญาตเน้นย้ำทางพี่น้องสื่อมวลชนพี่น้องประชาชนนะครับว่าโรคฝีดาษวานรเนี่ยหรือฝีดาษลิงโดยลักษณะของมันไม่ได้มีโรคที่เป็น ความรุนแรงสูงมากนัก ขณะนี้มีสายพันธุ์หลักๆอยู่2สายพันธุ์ก็คือสายพันธุ์แอฟริกาตะวันตกกับสายพันธุ์แอฟริกากลางในรายนี้เบื้องต้นผลการตรวจพบว่าเป็นสายพันธุ์แอฟริกาตะวันตกนะครับซึ่งเป็นสายพันธุ์ที่มีความรุนแรงน้อยกว่านะครับ อันที่2ก็คือว่า ลักษณะที่สำคัญที่จะต้องแจ้งเตือนก็คือลักษณะเป็นตุ่มเพราะฉะนั้นถ้าท่านใดมีตุ่มที่สงสัยรวมทั้งประวัติ เสี่ยงต่างๆก็ขอให้ไปพบแพทย์หรือเจ้าหน้าที่สาธารณสุขเพื่อให้การตรวจวินิจฉัยต่อไปสำหรับประชาชนนะครับการติดต่อเรื่องโรคนี้จะเกิดจากการสัมผัสใกล้ชิด ไม่ได้ติดต่อง่ายนะครับเพราะฉะนั้น มาตรการที่เราใช้อยู่ในการป้องกันโควิด -19 ก็สามารถ ใช้ได้เช่นเดียวกันกับโรคฝีดาษวานรนะครับไม่ว่าจะเป็นการล้างมือบ่อยๆการไม่คลุกคลีกับผู้ป่วยหรือคนอื่นหรือคนที่มีตุ่มมีหนองอันนี้จะเป็นมาตรการสำคัญ นอกจากนี้จะต้องไม่ไปตีตานะครับที่เรียกว่าสติ๊กมาไม่ลดทอนคุณค่าหรือ discrimination ในผู้ที่ติดเชื้อหรือกลุ่มเสี่ยงต่างๆนะครับเพื่อไม่ให้เกิดปัญหาทางสังคมต่อไปในอนาคตนะครับ สำหรับมาตรการอื่นๆนะครับในภาพรวมของ สถานพยาบาลของกระทรวงสาธารณสุขและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องโดยเฉพาะคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัด คณะกรรมการกรุงเทพมหานครก็คือจะต้องจัดระบบการเฝ้าระวังคัดกรอง ในสถานพยาบาลทุกแห่ง ในคลินิกโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์รวมทั้งด่านควบคุมโรคติดต่อระหว่างประเทศถ้าหากพบผู้ป่วยสงสัยนะครับจะต้องได้รับการตรวจวินิจฉัยยืนยันต่อไปในรายที่ได้รับการวินิจฉัยก็จะต้องมีการสอบสวนควบคุมโรค ในผู้ป่วยที่วินิจฉัยรวมทั้งที่ สงสัยนะครับต้องมีการแยกกักตัวให้ความรู้ถึงสังเกตอาการแล้วแต่กรณี สำหรับการ กักตัวหรือเฝ้าสังเกตอาการเนื่องจากโรคนี้ระยะฟักตัวเนี่ยจะยาวกว่างั้นผมเทียบกับโรคโควิด -19 แล้วกันนะครับ โควิด -19 เนี่ยเราเคยให้สูงสุด14วันแล้วต่อมาก็เหลือ 7-14 วันนะครับแต่สำหรับโรคฝีดาษลิงหรือฝีดาษวานรเนี่ย ระยะฟักตัวของเขาจะยาวกว่านะครับไม่เกิน21วัน แต่โดยเฉลี่ยนี่จะอยู่ที่ประมาณ8วันเพราะฉะนั้นระยะกักตัวก็จะอยู่ประมาณ3สัปดาห์นะครับแล้วก็สังเกตอาการนะครับ งั้นก็คงย้ำอีกทีหนึ่งนะครับสำหรับพี่น้องประชาชนนะครับว่าโรคนี้ไม่ได้ติดได้ง่ายนะครับจะต้องติดโดยการสัมผัส ใกล้ชิดกับ ผู้ป่วยนะครับ หลีกเลี่ยงการใช้สิ่งของร่วมกันนะครับล้างมือบ่อยๆ ถ้าพูดไปแล้วก็ที่จำง่ายๆก็คือ universal prevention นะครับแต่เรื่องการใส่หน้ากากอนามัยก็จะเป็นเรื่องรองคงเน้นในเรื่องของการล้างมือบ่อยๆเว้นระยะห่างโดยเฉพาะการสัมผัสคลุกคลีกับผู้ป่วยหรือผู้ที่มีตุ่มหนองขึ้นตามตัวตามร่างกายนะครับโรคนี้จะมีระยะดำเนินการของโรคไม่นานนะครับแล้วก็จะหายไปส่วนใหญ่ตุ่มหนองก็จะค่อยๆแห้งแล้วก็หายไปนะครับ อันนี้จะเป็นข้อมูลล่าสุดนะครับที่องค์การอนามัยโลกได้ประชุมหารืออย่างที่ผมได้นำเรียนนะครับก็จะมีการประชุมหารือหลังจากที่พบผู้ป่วยหลักหลายหมื่นรายทั่วประเทศนะครับก็คงจะเป็นมาตรการที่ดำเนินการต่อไป ครับก็ขออนุญาตนำสรุป การรายงานผู้ป่วยโรคฝีดาษลิงหรือฝีดาษวานร รายแรกของประเทศไทยนะครับส่วนรายละเอียดในเรื่องของผู้ป่วยรายนี้ ในเรื่องของการดำเนินการมาตรการต่างๆทางคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัด ภูเก็ตก็จะมีการรายงานให้พี่น้องสื่อมวลชนได้ทราบอีกครั้งหนึ่งเขาจะว่าจะรายงานประมาณ 11 นาฬิกาของวันนี้นะครับก็ขออนุญาตนำเรียนข้อมูลให้กับพี่น้องสื่อมวลชนได้ทราบครับ ขอบคุณครับ
ค่ะ ก็มีคำถามจากพี่น้องสื่อมวลชนนะคะ ขอเรียนถามท่านอธิบดีนะคะว่า กรณีเรื่องมีฝีดาษลิงในประเทศไทยเนี่ยนะคะมีความจำเป็นในการฉีดวัคซีนป้องกันไหมคะ
ครับโรคนี้การรักษาคือการรักษาตามอาการนะครับตุ่มดูเหมือนจะน่ากลัวนะครับแต่ความรุนแรงของโรค ไม่มากนัก ขณะนี้ยังไม่มียาต้านไวรัสโดยตรงนะครับอันนี้ประการแรก ประการที่2ในเรื่องของวัคซีนที่ทางท่านผอ.สุมณีได้กรุณาสอบถามนะครับ ในวัคซีนที่ขณะนี้ผลิตมา แล้วก็เตรียมจะใช้นะครับก็มีหลายบริษัทนะครับซึ่งขณะนี้ทางกรมควบคุมโรคก็ได้มีการดำเนินการสั่งจองวัคซีนไปเบื้องต้นแล้ว แต่ในอีกวัคซีนหนึ่งก็คือวัคซีนเดิมที่เรามีก็คือวัคซีนสำหรับโรค ฝีดาษที่เรียกว่า smallpox ซึ่งทางองค์การเภสัชกรรมได้มีการเก็บเอาไว้นะครับก็อยู่ในขั้นตอนที่อาจจะนำมาใช้ได้ ก็ต้องดูตามข้อบ่งชี้นะครับก็คือว่าดูประสิทธิภาพดูผลข้างเคียงของวัคซีนแล้วก็ดูประเมินสถานการณ์การระบาดแล้วก็นำมาใช้ต่อไปนะครับขณะนี้อยู่ในขั้นตอนที่เราเตรียมจัดหาวัคซีนซึ่งส่วนหนึ่งก็อยู่ใน ประเทศไทยเรียบร้อยแล้วนะครับที่องค์การเภสัชอีกส่วนหนึ่งก็เตรียมจัดหามาเพิ่มเติมเพื่อให้กับพี่น้องประชาชนนะครับ ก็จะว่าเดี๋ยวตรงรายละเอียดคงจะได้มีข่าวที่จะแถลงเพิ่มเติมต่อไปนะครับอีกไม่นานครับ
ค่ะก็ได้มีการเตรียมการเรื่องวัคซีนสำหรับพี่น้องประชาชนคนไทยแล้วนะคะก็ไม่ต้องกังวลนะคะ มีคำถามถัดไปนะคะจากสื่อมวลชนก็คือ กรณีรายนี้เนี่ยนะคะมีผู้สัมผัสเสี่ยงสูงเป็นคนไทยหรือเปล่านะคะแล้วก็ มีข่าวว่าผู้ป่วยรายนี้เนี่ยหลบหนีออกจากโรงพยาบาลข้อเท็จจริงเป็นอย่างไรคะ
ครับเดี๋ยวตรงรายละเอียดเดี๋ยวทางคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดภูเก็ตจะเป็นคนรายงานนะครับเดี๋ยวผมเติมอีกนิดเดียวนะครับ สำหรับความจำเป็นจะต้องฉีดวัคซีนโรคนี้หรือไม่อย่างไรอย่างที่นำเรียนนะครับหนึ่งเราคงดูเรื่องประสิทธิภาพ ของวัคซีนในการป้องกันโรคอันที่2ดูผลข้างเคียงอันที่3ดูสถานการณ์แม้ถ้าดูในขณะนี้ในภาพรวมเนี่ยความจำเป็นที่จะต้องฉีดวัคซีนให้กับพี่น้องประชาชนในวงกว้างเนี่ยอาจจะยังไม่จำเป็นในขณะนี้แต่ในกลุ่มบางกลุ่มเฉพาะเนี่ยอาจจะมีความจำเป็นจะต้องฉีดวัคซีนอย่างเช่น เจ้าหน้าที่ที่ทำงานในห้องแลบที่จะต้อง สัมผัสกับเชื้อโรคนี้อันนี้อาจจะจำเป็น เจ้าหน้าที่ทางการแพทย์และสาธารณสุขนะครับที่จะต้องดูแลผู้ป่วยอย่างใกล้ชิดนะแต่ไม่ใช่ทั้งหมดนะครับอย่างนี้เป็นต้นนะครับเนื่องจากวัคซีนนี้ในข้อมูลเดิมเนี่ยก็พบว่ามีผลข้างเคียงอยู่ บ้างนะครับก็คงจะต้องชั่งดูผลดีผลเสียและก็ความจำเป็นเดี๋ยวคงมีรายละเอียดที่จะนำเรียนเพิ่มเติมต่อไปครับ
ค่ะก็ขอขอบพระคุณท่านอธิบดีกรมควบคุมโรคนะคะท่านนายแพทย์โอภาสการกวินพงศ์นะคะวันนี้ที่ได้มาให้รายละเอียดของ ผู้ป่วยฝีดาษวานรรายแรกในประเทศไทยนะคะก็อย่างที่ท่านเรียนให้ทราบนะคะกลุ่มเสี่ยง ที่ควรจะต้องได้รับวัคซีนก็จะเป็นเจ้าหน้าที่ในห้องปฏิบัติการนะคะหรือว่าบุคลากรที่ต้องดูแลผู้ป่วยกลุ่มนี้นะคะก็ไม่ได้จำเป็นว่าจะต้องให้ในประชาชนทุกคนหรือพี่น้องประชาชนทุกท่านนะคะ สำหรับ วันนี้นะคะก็ขอแนะนำสำหรับประชาชนในการป้องกันโรคฝีดาษวานรนะคะก็ขอเน้นย้ำให้ประชาชนร่วมมือกันปฏิบัติตามมาตรการป้องกันโรคอย่างเคร่งครัด โดยการหลีกเลี่ยงการสัมผัสใกล้ชิดกับผู้ที่มีอาการสงสัยโรคฝีดาษวานรเช่นตุ่มน้ำใสหรือตุ่มหนองที่ผิวหนัง ตามตัวนะคะแล้วก็ไม่ใช้สิ่งของเครื่องใช้ร่วมกับผู้อื่น นอกจากนี้ก็ปฏิบัติตามมาตรการ Universal Prevention นะคะซึ่งก็คือได้แก่หลีกเลี่ยงการอยู่ในที่แออัด เว้นระยะห่างหมั่นล้างมือบ่อยๆนะคะด้วยสบู่หรือเจลแอลกอฮอล์สวมหน้ากากอนามัยนะคะรับประทานอาหารที่ปรุงสุกใหม่ นอกจากจะช่วยป้องกันโรคฝีดาษวานรได้แล้วก็ยังสามารถควบคุมป้องกันโรคโควิด -19 ได้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอจบการรายงานแถลงสถานการณ์โรคฝีดาษวานรแต่เพียงเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ